มันได้แล้ว
สวัสดีครับคุณปอยไฟ
นี่ครับไอ้อาจารย์
มื้อนี้มางานวัดบ้านวังเจริญ
ครับ
อำเภอชุมแพ
อำเภอชุมแพ
จังหวัดขอนแก่น
ใกล้ๆบ้านเพิ่มเลย
แมน
สีชมพู
มาจากกรุงเทพบ่นี่ครับ
ครับมาจากกรุงเทพครับ
เป็นคนกรุงเทพ
<coughs> ไอ้
<laughs> รอตลอดนะเนาะ
คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดคือกัน
คิดฮอดคิดถึง
บ่ได้ไปร้องไปล่ำอยู่บ้านนำจักเที่ย
มาได้สิไปกรุงเทพก็เทื่อ
นี่ต้องถามผู้นี้นี่ เนี่ยเป็นจังไดซุมื้อนี้งานหลายบ่ครับ
คือกันนี่ล่ะ
โควิดก็เฮ็ด
อันเดียวกันนี่ล่ะ
งานหลายบ่
เสียงอีสานเฮานี่ล่ะ
งานแสดงการแสดงงานหยังแหม
ก็ บ่ครับบ่มีบ่ค่อยมี
บ่มีครับ
แล้วก็ รอละครเรื่องใหม่
ละคร
รอล็อตใหม่ก็พอได้ว่างได้โควิดเข้ามานี่ก็เลยเงียบๆครับ
ถามละครมึงเด้อเขาต้องการ พ่อพระเอกวะ <laughs>
เอ้
ขึ้นรถบ่นี่ขึ้นรถบ่นี่ฮ้อนๆ
ฮะ
ขึ้นไปนั่งเรื่องเรียนต้องรถคุยกันบ่เฮ้ยออกมาเอาอากาศ
เชิญที่ละครับนี่แหละ
เดี๋ยวจะค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ว่าได้พ่อกันโดนคิดฮอดอยู่
เดี๋ยวค่อยตัดที่โจยกันเทิงรถ
รักษาหุ่นดีสุขภาพดี
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป
ครับค่อยย่างได้
ไปงานใดไก่พ่อกันงานนั้น
สาธุ
เนาะ ว่าได้พ่อโดนเนี่ย
อันได้ยินแต่ขึ้นตะไป ขึ้นไปสามเที่ยวแล้วพี่น้อง
อย่าปวดเด้อติ
ขึ้นแล้วเอาลงขึ้นแล้วก็เอาลงนายห่างบอกว่ายังไม่แน่นอนนะ
<laughs> ครับ เอาอย่ามาไกลก่อนนะมาฮอดแล้วพี่น้องเด้อนี่มาฮอดแล้วนี่
ครับครับครับ
นี่มาฮอดแล้ว
เอเย็นไง
เย็นไง
ยังอันนั้นบอก
บ่
คิดฮอดกันเด้อเขา
ยาเด้อ
แปะบ่
<laughs>
โอ้ยดอกแก๊บดอกนั่น
อันนั้น
ว่า
ถ้าเรียนเป็นบทหมอลำนี่ทั้งเวทีนี่ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นใดผู้ใดเป็นใดไอ้
หมายถึงบทบาทนี่อย่าง
บทบาทไอ้บุญสู้ยังบ่
และ แล้วถ้าเขาเจ็บแต่อันนี้บุญสู้รอดแรกมันผมเรียน
แต่เล่นได้หลายบทบาทแต่ก่อนล่ำก่อนเก่าละ
ก่อนเก้า
บ่
จำบ่ได้
แต่บุญสู้ยุคแรกมันผมแต่ฝ่ายมาหลังๆ
บ่
ครับ
กับสมัยแม่ดำแม่ทองดำ
อืม
ทำไมห้อยป่าดำไม่แพ้ล่ำคุณล่ำก่อนนี้แต่งี้
อันนี้ก็เลยมาซับกันหลังจากไอ้ฝ่ายเรา
อืม
ล่ำแข็งแน่แล้วก็เลยเอาโยกบทบาทไม่ตอนเป็นบุญสู้ตอนบวชมาหอดบวชแล้วก็บวชซิก
อืม
แม่น
แล้วก็เป็นที่บุญสู้กับแม่น
ครับ
ลูกแพรต่อช่วงแย่งภาคกัน
แม่นครับ
มื้อนั้นแม่ที่ไปเล่นไลฟ์สดอยู่อั่นบ้านแม่นกแม่
เห็นปะ อันนั้นโอ้อันนั้นเรื่องไอ้
ที่ อิหยังก่อ
เรื่อง
วงเวียนบ่
วงเวียน
วงเวียนบ่
เดี๋ยวตอนนี้วงเวียนที่
เอาหมอดีเขาน้ำแน่เนี่ยตัวนี้วิว
บ่ เออ อันนี้เด็กเลี้ยงแกะครับ
ของไอ้บ่ มันบ่ได้วางสันในจิตของ
ไหน
นี่
มันเป็นเอวนะแม่
ไอ้แพ้
เลี้ยงแด้
เจ้าจะไปคุยกับเด็กเลี้ยงแกะเลยเด้อ
พระเกษตรว่ายังไงก่อนดิ
อันนี้เลี้ยงแพะ
อ๋อเลี้ยงแพะเหรออ๋อ
คนละอัน
ไอ้
ตากแดดจนหัวแดง
ว่าอันนี้ยอมบ่
ยอมเอา
เนี่ยบ่
ว่า
แต่มันตัวเอล
อยู่กับเนี่ยบ่อยู่กับพ่ออยู่ได้ย้อนแพะ
แมน
ไปยัง
มันก็สิบ่สโลว์
แพะ อยู่ได้ย้อนแบะแบะตัวแม่
อืม อ๋อ อืม
จะไปเบิ่งไหม
มันมี W
ลูกดกดก
ว่า
ลูกยายสอน
อยู่ได้ย้อนเนี่ยพี่อยู่ได้ย้อนแบะ
แบะ
แม่นปะ
เบิ้งหีแบะอะไรกันแล้ว
ฮะ บ่ต้องเซ็ต
เยี่ยงกว่าเขาเอิ้นเยี่ยงกว่าเดินนะ งานเดินเงินดี
งานเดินเงินดีมีให้ดู
มีหมีให้ดู
อ๋อ
เลี้ยงแบ้นี่แหละครับ
เลี้ยงแบ้นี่ล่ะ
งัวพันธุ์งัวนม
กับงัวพันธุ์
แต่ว่าพักเกษตรหม่องใดไปยุ่งในป้าพักเกษตรแปลนหม่องหัน
อยู่ขอนแก่นก็เริ่มแล้วเนี่ย
แม่น ปลูกต้นไม้ไว้ยัง
ที่แรกสงสัยอยู่เขาเอาไปย้างผักเกษตร
บ่ นี่แหมคือว่าห้านงาผักกระเดาไปให้แพะกินนะ
โอ้ยมันกินเลยผักกระเดาก็กิน
กินบ่
บักขาม
เป็นยา
เบิดแค่แอลกอฮอล์ยังกินเลย
บ่
ครับ
ก็ปลูกต้น
แค่
อ๋อ
กระท่อม
ต้นไม้นี่มา
เราไปเบิ่งแล้วพะยศ
ปลูกกระท่อม
ว่าได้กดซ้ำ
ไปยังเห็นถ่ายรูปจะได้เทียบยังคือกอดแต่แพะแต่
สโลป่ะ
โปได้โป
ฮะ
ได้
อยากให้เมียเห็นว่าเจ้าของเอาใจใส่
เมียอ๋อ
ที่จริงถ่ายแตรูปซื่อหลัง
ลำเกินที่ร้อย
บ่
จากนั้นก็ไปหา
มันการ ห้วย
รอแล้วรอแล้ว
ขยับ
เลาะ
อันนี้
เฟี้ยคอกเฟี้ยคอก
บ่หยังเอาภาพ
คุณพ่อ
เออนี่แหละ
เอาภาพสั่งภาพ
แล้วก็ให้เมียเห็นนำ Facebook
เวลามันเนี่ย ล่งหลุมหัวล่งอ่ะ
อ๋อว่าเจ้าของนี่ลำบกลำบน
เจ้า
หลังจากนั้นก็
เขาไม่เอว
มุ้ยเสีย
เวลาสีเสี่ยงอ่ะ
<laughs> เออ
เวลา เออ เวลาสิโดนเขาถูก
ก็ได้ยินว่าผู้ บาใหญ่จะมาบ่
ไปโดนหรอ
อีพ่อ
มาอยู่มาอยู่เพิ่นมาอยู่มาอยู่เพิ่นมา
สู้เขาแกงไอ้แม่สู้แกงเขากี่เล็กกันก็เลยส่งแม่ส่งพ่อเมียส่งปลาล่า
อืม อืม
ส่งไอ้
มาแค่นี้
อืม
เบิดระบบ
นี่ภาพบรรยากาศรอบนอกนะครับ จากเสียงจากจันห้องนะครับนี่รถเสียงอีสานก็จอดอยู่เชียงนี้รถหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่นอกวัดอยู่นอกเขตวัดวัดพูดงานการแสดงอยู่ทางพุ่นนะพี่น้อง
ไปก่อนนะ
เออ
ก็ดีแล้วล่ะครับ กินของเขาแล้วส่งโฆษณาให้เขาแล้วต้องมือแล้วเขากินน้ำแล้วกินแล้ว
สิส่วนเฮ็ดนำ
นะ
ต้องสิส่วนเฮ็ด
อืม
นางเอก
นำเลยนะ
วันนี้ลาวันดี
แม่น่ะ
ครับดีครับ
ไวไฟ เลยค่ะ
ครับ
ค่ะที่ไม้ไทย
อืม
อันที่หนูแก๊สสีคนรอ
FC เพิ่นมาหา
เนี่ย ครับ
เอาเจ้าอยู่บ้าน
นี่แหละค่ะเป็นเฮ็ดทานเป็น
ครับ เรดี้บ้านแถว
ทานของ
อ๋อครับ
ครับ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  มันจะมาตะโพกจะ
หนูไปย่างคนเดินอันถนนคนเดินชุมแพเลยจ้ะก็เลยออกมาแต่ว่ามาจะเช้าแล้ว
ที่ได้ใส่เสื้อคือกันดีแท้
อันมาเฮ็ด
วัดเราเสียแล้วเดี๋ยวมันลงจะ
เสียทีมเสียทีม
โรงทานน่ะ
เสื้อทีมบ่
อืม
ค่ะงบแจกไปแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่ชาติสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาติ
นั่งร้อนๆอยู่บ้านอยู่เลยบ่
บ่ค่ะหนูอยู่หนองเรือ
น้องเรือ ผ่านมาทาง
เรื่องคนแก่
ค่ะ อยู่ตลาดโนเกียนะคะบ้านหนู
นี่รถตู้ท็อปไลน์ที่ปอยฝ้าย มาลัยพร เดินทางมานะครับ จากกรุงเทพรถตู้นะครับ ของท็อปไลน์ นะครับ ตอนนี้ FC ก็มาขอถ่ายรูปกับลูกแพรนะครับ ก็ยืนคุยกันตามปกติ ถามข่าวข่าว
บ้านโคกกว้าง
เป็นตำบลรองเป็นหยัง
บ้าน
แม่ค่ะตำบลวังหินลาด
วังเจริญ
ตำบลบางหินลาด โอ้ตำบลบางหินลาด
อำเภอชุมแพ
แต่ว่า หมอลำนี่มาทุกปีนะคะ
โอ้หมอลำมาเรื่อย
แม่นก มาตลอด หนูก็มาทุกปีคือกัน ว่ามาเฮ็ดโรงทานอยู่ผู้ฟังค่ะ
คนที่หลาย
บ่มั่นใจค่ะเพราะว่าหนูบ่ได้อยู่ฮอดหมอลำอันนี้ของก็สิได้อยู่ช่วงนี้ป้าหนูเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วหนูก็กลับ แต่มื้อนี้หนูบ่กลับ
พอกินได้ไหมล่ะ เอาลงมาครับกินได้
จังไดค่ะได้เฮ็ดงานอยู่ค่ะ เบิ่งแต่ใน YouTube
เรียกว่าซ้ำเมืองล่าง
อันนี้ก็เบิ่งตลอด
เออเอารวยก็บอกเลยนะ
ตอนนี้ ลบความร้อนเขามาอยู่ในรถตู้กันก่อน
ครับกับ3 ล้าน
ครับ ทักษิณไปใช้ทักษิณน่ะ
อยู่นี่จ้า
ไปเฮ็ดหยังมาหั่น
พี่
<laughs>
เข้าห้องน้ำ
ไอ้ถ่ายรูปเป็นหยังคือมากอดตะแพะตะแบะแต่ถ่ายถามเนี่ย
คนมักแบะ
คนเลี้ยงแบะ
เลี้ยงแบะ
ไปอยู่หม่องใด อันบัดลงเฟซไม่เฮ็ดตาเดียวโตนศาสตร์หน้าแลหน้าดำคำเครียด
เอา
ก็มันดำอีหลีเนาะ
มีรายการหยังสิไปถ่ายสกูป ประวัติ
ตาแล้ว
เบิดแล้ว
บ่
ตายมาอาจารย์วัด
อ่า
เวียนตาเจ้าเอง
นะครับ
เฮ้ยผมลองสีดิ
ไม่สอนที่ไหน
เออ เห็นพวกเจ้าทั้งคน
แขนยาว
ตาเหลี่ยมหมดเลย ถ้าอาจารย์วัดพ้นแล้ว รูปเราบดีเราลบทิ้งหมดเลย
แน่นอน
หน้าตาเขาใส่ในง่ามก็โดนนะโอ้ยผมไม่เอาหัวหน้าหน้าตาผมใช้ไม่ได้นะ
บ่เอาพื้นเลยเอาเจ้าของ
แม่น ก็ยัง เอาท้ายรอกันบ่อ๋อ เอ้ย
ตามว่าลากละคันสิไม่ขึ้นลูกคือปลายมันก็บ่ได้กูใส่ฟันดัดบ่ได้คัน เย็บเขียวไร ไม่เฮ็ดจังซั่นบ่ได้หรอก
เฮ้ยดนตรีอัน แม่ห้างขึ้นอย่างดีวะ
เอาส่งมาส่งมา ไปเจ้ากับพ่อดัดเลยฟัน
สดเล่นสด
เดี๋ยวคือยาจืดอยู่
ไม่ต้องซ้อมใช่ไหมไม่ต้องไปแกะ ชาวเช็คไหม
อะไรนะ
วันนี้ต้องขึ้นเวทีไป sound check วะ
นี่แหละ
แล้วแต่เพิ่นสิมาเอิ้นเด้อ
คือว่าตอนนั้นเขานั่งโบแรกคือว่าขั้นแหน่นแล้ว
เพิ่นก็ว่าแน่นแล้ว
เออเขาว่าแหน่นแล้วแม่
ตีมาแน่น
แมนครับ ถ้าจะไป sound check จะให้เขาบอก ถามหลงถามหลง
มันหลายคนมันก็หลายบอกไอ้นบก็ว่าอยากให้ไปแต่ว่านั่นไอ้เฮากับคันสิเขาบ่ทันพร้อมบ่ทันได้จัดแจงดนตรีเขาก็ไปยืนท่าเขาบ่แม่น
แม่น
เอาเป็นว่าฮอดยาม
หอย่ามเขาเอิ่นก็ขอบกลับไป
ปั๊บรถ ขึ้นหัน สุกดาบขึ้นหันได้ไปเลย มาแต่บ่ห้องคอมจังว่าก็
แต่เขายังไม่ได้บอกเวลาเรา
ไอ้ไฟเล่นอยู่บ้านนี่ผู้ใดไปยามในตอนนี้ เล่นคีย์บอร์ดอีลูกโทษไหม
คือจังเอเนี่ยไอเอโดนหรือเปล่า
ฮะ
พี่เอโดนหรือเปล่า
โดนแล้วน้องไปหาเรา
บ่
ที่อันจาวโลกน่ะ
ส่วนเราเฮ็ดอันช่อง
7 เดือน
เราบ่อยากเฮ็ด เลย
บ่ คือถ้าบ่มีเวลาไปยามก็มายามทางพี่ได้ไหมมายามลูกแพรทางพี่
ยังบ่ ช่องของเพิ่น ช่องของเพิ่นยังบ่ได้ผ่าน
มายามบ้านไอ้แพรได้ไหมเอาคีย์บอร์ดมานำอีเล็กอันนั้น
โอ้ยแต่มาก็ยังยากสิมาต่ออยู่กรุงเทพ คันบ่แม่นงานเฉพาะกิจก็บ่ได้มาดอก
<laughs>
อ้ายก็บ่อยากเข้าคือกันแต่ว่าที่พี่ชาติเข้ากรุงเทพมันก็เสี่ยงเนาะ
ไป
จะเข้าไปเวิร์กพอยต์กันไปหันไปนี่เขาถามเฮาได้บัดนี้
อืม
ไปไหนมาเพราะว่าอีกแล้วเขาโรงพยาบาลก็ได้
อืม
จะเขาผมเข้าค่ายศรีพัชรินทร์โรงพยาบาลค่ายศรีเขาก็ถามผมอีก
ไปส
เคย ไปจังหวัดไหนมาไหมก่อนว่า
ถานที่เสี่ยงเลย
เพื่อความปลอดภัยสถานที่เสี่ยงเนาะ
มันก็คันสิว่า ไปมันมีปัญหาบ่มันก็บ่มีปัญหาหนักหรอกแต่ว่ามันก็ตามจรรยาบรรณของเราเดินทาง
อย่างนั้นเนาะ
แม่น
เป็นยุคของมัน
บักขามเทศนี่ซื้ออยู่ไสนี่
ของพี่น้องไม่เนี่ย ของน้องใหม่ ที่สวนเพิ่นเนี่ยน่ะ
บ่ สวนน้องไม้บ่
แม่น
น้องไม้เมืองชุมแพเนี่ย
ฮะได้ก็
โอ้นี่
ไป
ไปไป
ไปยังก่อน
ไปซ่อมครับครับโอเค
ไป
ออกไปเช่าเช็คเช่าเช็คโอเคครับ
พี่ครับพี่ครับ
ไปพี่ชาติไปซ่อม
ไปตัวตะเกา
ห่วยเข้ามานักร้อง